สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่องลองใช้ Laviere Revitalizing Serum ตัวนี้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอพูดถึงประสบการณ์ในการบำรุงผิวของพิมก่อนนะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยในแต่ละครั้งจะต้องลงเซรั่มตัวที่หนึ่งเซรั่มตัวที่สองเซรั่มตัวที่สามนะคะ ไม่เคยมีครั้งไหนที่ลงเซรั่มเพียงตัวเดียวแล้วจบได้เลย แล้วพิมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านในที่นี้เนี่ยมีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับพิมเช่นกันนะคะ แต่ทีนี้ทาง Laviere เขาบอกไว้ว่าแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถลดเวลาลดความยุ่งยากลดขั้นตอนในการบำรุงผิวในขั้นตอนเซรั่มเนี่ยนะคะให้เหลือเพียงเซรั่มตัวเดียวเท่านั้นเขาจึงได้ออกแบบ Revitalizing Serum ตัวนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้เป็นสุดยอดเซรั่มสำหรับคุณคุณที่อยู่ในช่วงวัย สามสิบ บวกนะคะเป็นการช่วยฟื้นฟูลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็ให้คุณเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงผลลัพธ์อย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าในเซรั่มแต่ละขวดของเขาเนี่ยนะคะอุดมไปด้วยสารสกัดนะคะจากสเต็มเซลล์จากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะจึงให้ผลลัพธ์เนี่ยเทียบเคียงนะคะกับพรีเมียมเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆที่คุณอาจจะเคยใช้มาก่อนหน้านี้นะคะและปกติเนี่ยก่อนที่พิมจะรับผลิตภัณฑ์มาทดลองใช้เนี่ยนะคะพิมก็มักจะแจ้งทางแบรนด์ก่อนว่าพิมรบกวนช่วยส่งผลิตภัณฑ์มาให้เพียงพอสำหรับการใช้หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะเพราะว่าพิมเนี่ยต้องทดสอบอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะปรากฏว่าทางแบรนด์ส่งมาหนึ่งกล่องหนึ่งขวดพิมก็งงมากอุ๊ยแล้วมันจะพอใช้เหรอนะคะแต่ปรากฏว่าพออ่านที่ข้างกล่องเขาบอกว่าในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยนะคะใช้เพียงเจ็ดหยดเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นปริมาณที่ถ้าเกิดว่าพิมไม่ได้ลองใช้เนี่ยพิมบอกเลยว่าเจ็ดหยดนี้ไม่มีทางพอจากประสบการณ์เดิมที่เคยมีมานะคะแต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Laviere เจ็ดหยดเอาอยู่จริงค่ะแล้วเขาบอกเลยว่าเจ็ดหยดนะคะสามารถให้คุณประโยชน์กับผิวคุณได้ถึงเจ็ดประการด้วยกันค่ะสำหรับคุณประโยชน์เจ็ดประการที่คุณจะได้หลังจากการใช้เซรั่มตัวนี้นะคะอย่างแรกเลยคือช่วยบำรุงและฟื้นฟูสภาพผิวนะคะอย่างที่สองคือมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะอย่างที่สามนะคะช่วยลดริ้วรอยนะคะแล้วก็ช่วยชะลอความชราค่ะอย่างที่สี่คือช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยขาวใสนะคะแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื้นอย่างที่ห้านะคะจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยตึงแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นอย่างที่หกนะคะจะช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยแลดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่เจ็ดคือช่วยผิวคุณเนี่ยยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับสารสกัดสเต็มเซลล์พืชจากฝรั่งเศสที่สำคัญมีดังต่อไปนี้ค่ะตัวแรกนะคะคือสารสกัดจากใบมะกอกนะคะตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยซ่อมแซมนะคะกลไกการทำงานของเซลล์ผิวที่ลดลงนะคะเมื่ออายุของเราเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวที่สองนะคะคือสารสกัดจากพุทราจีนค่ะตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่ไปช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิวของเรานะคะโดยไปสนับสนุนกระบวนการการทำงานของระบบต้านอนุมูลอิสระนะคะเรียกว่าเป็นระบบการปกป้องผิวของเราจากมลภาวะต่างๆนั่นเองค่ะสำหรับสเต็มเซลล์ตัวที่สามนะคะคือตัวที่ได้มาจากอ้อยส่วนลำต้นนะคะตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เป็นการสร้างฟิล์มบนผิวของเรานะคะทำให้ผิวเนี่ยกระชับหลังจากที่ทาลงไปแล้วค่ะด้วยความที่มีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดสเต็มเซลล์จากพืชหลายชนิดรวมอยู่ในเซรั่มขวดนี้เพียงขวดเดียวเนี่ยนะคะการใช้เพียงครั้งแรกข้ามคืนเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้นะคะถึงความเปลี่ยนแปลงรู้สึกดีๆต่อผิวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไปถึงเจ็ดวันเนี่ยจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับในเรื่องของผลลัพธ์ระยะยาวเนี่ยนะคะเขามีการทำผลการศึกษามาเพื่อยืนยันนะคะผลการทำงานของสารออกฤทธิ์นะคะในการเป็น anti aging เนี่ยได้ ห้าถึงหก ปีนะคะหลังจากที่คุณใช้อย่างต่อเนื่อง ยี่สิบแปด วันวันละสองครั้งเช้าและเย็นนะคะเขาบอกว่าค่าความลึกของริ้วรอยเนี่ยลดลงนะคะคือเรียกว่าริ้วรอยตื้นขึ้นเนี่ยถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ค่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะด้วยความที่สารออกฤทธิ์ทุกตัวที่มีอยู่ในเซรั่มตัวนี้เนี่ยนะคะทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบจึงทำให้เขามีความสามารถในการทั้งซ่อมแซมนะคะสร้างแล้วก็ช่วยกระชับผิวของคุณในทุกๆครั้งที่ใช้บวกกับว่าสารสกัดที่ได้มาจากพืชเนี่ยนะคะยังเข้าไปช่วยชะลอนะคะการเสื่อมของเซลล์ผิวของคุณแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์จึงทำให้ผิวของคุณเนี่ยนะคะมีความสามารถในการปกป้องตัวเองนะคะจากปัจจัยภายนอกต่างๆรวมไปถึงนะคะสามารถปกป้องตัวเองเนี่ยจากสารเคมีภายนอกอีกด้วยนะคะด้วยการใช้กลไกการทำงานของระบบต้านอนุมูลอิสระของร่างกายของเราเองค่ะและนอกจากนั้นนะคะเขายังมีการสร้างนะคะเป็นฟิล์มบนผิวของเราอีกด้วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูกระชับนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นยาวนานมากยิ่งขึ้นจากที่ได้ฟังมานะคะลาวิเล่ก็ต้องถือว่าเป็นซีเรียส skin care ตัวหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยนะคะเริ่มมาจากเภสัชกรท่านหนึ่งที่กำลังตั้งครรภ์นะคะแล้วต้องการที่จะหา skin care บำรุงผิวหน้ามาใช้แต่ว่าต้องปลอดภัยสำหรับบุตรในครรภ์ด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนเพศชายจะสูงเป็นพิเศษนะคะทำให้สภาพผิวหน้าเนี่ยแย่ลงแห้งแล้วก็มีริ้วรอยง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะจึงได้คิดค้นสูตรนะคะของ Laviere Revitalizing Serum ตัวนี้เนี่ยร่วมกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะคะโดยเฉพาะเลยทำให้เซรั่มตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะแม้ผิวที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ก็ใช้ได้นะคะแล้วก็หลังจากที่หลายๆท่านได้ใช้เซรั่มตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเขาได้ทำการสอบถามความพึงพอใจนะคะปรากฏว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณคุณที่ได้มีโอกาสใช้เซรั่มตัวนี้แล้วเนี่ยบอกว่าชื่นชอบในผลลัพธ์เป็นอย่างมากค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวิดีโอนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือช่วงการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะสำหรับตัวพิมเองตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ซับผิวหน้าให้แห้งเรียบร้อยพร้อมสำหรับการบำรุงผิวในขั้นตอนแรกนั่นก็คือการใช้เซรั่มนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้พิมขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะคะว่า Laviere Revitalizing Serum ตัวนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบ overnight effect นะคะนั่นก็คือให้ผลแบบชั่วข้ามคืนนะคะเมื่อคุณตื่นขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของคุณเนี่ยต่างไปจากเดิมนะคะนั่นก็คือชุ่มชื้นมากขึ้นและจะชุ่มชื้นไปยาวนานตลอดทั้งวันนะคะทำให้ริ้วรอยต่างๆที่มีเนี่ยลดลงค่ะสำหรับบางท่านที่ยังพอจำได้นะคะพิมบอกไว้ตอนต้นวิดีโอว่าลาวิเล่เนี่ยเป็นเซรั่มที่ใช้ในปริมาณที่น้อยมากเลยนะคะนั่นก็คือเพียงแค่เจ็ดหยดเท่านั้นในแต่ละครั้งที่ใช้นะคะโดยที่แบ่งเป็นสองบริเวณใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือบนใบหน้าห้าหยดนะคะแล้วก็ที่ลำคอสองหยดด้วยกันโดยบนใบหน้าเนี่ยนะคะเขาแบ่งเป็นทั้งหมดห้าตำแหน่งนั่นคือหน้าผาก จมูก แก้มสองข้างนะคะ แล้วก็คาง สำหรับที่คอเนี่ยก็จะเป็นที่คอด้านซ้ายและด้านขวา โดยปกติแล้วเนี่ยพิมพ์จะหยดนะคะลาวิเล่ห้าหยดบนฝ่ามือเลย แล้วก็เกลี่ยกระจายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงที่ใบหน้าเลย แล้วค่อยหยดอีกสองหยดนะคะ เพื่อลงที่ลำคอ เดี๋ยวเรามาทดลองการใช้ผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะ สำหรับใบหน้านะคะใช้ทั้งหมดห้าหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ จากนั้นเนี่ยประกบฝ่ามือลงแบบนี้นะคะ แล้วก็แค่เกลี่ยนะคะ ให้กระจายบนฝ่ามือเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องวอร์ม เพราะว่าเนื้อเซรั่มเนี่ยซึมง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กดลงบนผิวหน้าของคุณ จากนั้นนะคะใช้อีกสองหยด เพื่อลงที่ลำคอค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวพิมขอเข้าไปให้คุณดูผิวหน้าใกล้ๆนิดนึงนะคะ หลังจากที่ใช้ลาวิเล่บนผิวหน้าห้าหยดนะคะ แล้วก็ที่ลำคอเนี่ยอีกสองหยดนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าซึมไปหมดแล้วละค่ะ เอาจริงๆตั้งแต่ตอนที่กดเนื้อเซรั่มลงบนผิวเนี่ยนะคะ ก็ซึมไปอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีความมันแน่นอนนะคะ ไม่เหลืออยู่บนผิวนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยังทิ้งไว้ให้ก็คือความชุ่มชื้นนะคะ แล้วความยืดหยุ่นของผิวนะคะ ปกติแล้วพิมเนี่ยเป็นคนผิวแห้งมาก ถ้าเกิดว่าใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวในปริมาณที่ไม่เพียงพอหรือน้อยเกินไปเนี่ย จะไม่มีทางที่แบบมาจับผิวดึงอย่างนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะแห้งตึงมากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นนี้เป็นตัวพิสูจน์ได้เลยนะคะว่าเพียงแค่ห้าหยดชุ่มชื้นมากจริงๆสำหรับตรงช่วงผิวหน้านะคะ ส่วนช่วงลำคอเนี่ยก็แน่นอนนะคะว่าเอาอยู่ค่ะ เพียงแค่สองหยดไม่จำเป็นต้องเยอะกว่านี้แล้วนะคะ คือเรียกว่าเจ็ดหยดจบนะคะ ใช้ในปริมาณที่น้อยมากจริงสำหรับตัวพิมเองเนี่ยนะคะ ปกติเป็นคนผิวแห้งถูกไหมเพราะฉะนั้น สามารถที่จะใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีผิวผสมนะคะ พิมก็เข้าใจว่าน่าจะยังใช้ได้นะคะสำหรับเช้าและก่อนนอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิวมันแล้วก็ใช้ก่อนนอนได้แน่นอนนะคะ แต่สำหรับในช่วงเวลาเช้าเนี่ยอาจจะค่อยๆลองกะปริมาณดูนะคะว่าไหวมากน้อยแค่ไหนนะคะหนึ่งอย่างที่พิมอยากจะให้ทุกๆท่านสังเกตนะคะ หลังจากที่ใช้ลาวิเล่ในยามค่ำคืนก็คือเมื่อคุณตื่นเช้ามาเนี่ยแน่นอนนะคะว่าผิวคุณเนี่ยจะนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เวลาที่คุณล้างความสะอาดผิวหน้าเนี่ยถ้าเป็นเซรั่มบางตัวที่ซึมไม่หมดเนี่ยนะคะ เวลาที่คุณล้างหน้าจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเป็นชั้นฟิล์มเป็นเมือกเมือกเคลือบผิวหน้าของคุณอยู่นะคะ แต่สำหรับลาวิเล่เนี่ยผิวของคุณเนี่ยจะนุ่มแต่เวลาที่ล้างเนี่ยนะคะ จะไม่มีชั้นฟิล์มเคลือบผิวอยู่นะคะ เรียกว่าทุกๆสิ่งดีๆที่เป็นส่วนผสมของเขาเนี่ยซึมลงสู่ผิวของคุณหมดในยามค่ำคืนค่ะ
นอกเหนือจากการใช้ลาวิเล่ในทุกๆวันเช้าและเย็นนะคะสำหรับตัวพิมเองมีการใช้ลาวิเล่ในช่วงเวลาระหว่างวันอีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในทุกวันนี้เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการอยู่ในห้องแอร์ห้องปรับอากาศได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานนะคะ หรือแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์นะคะ สาวนักช็อปอย่างเราเดินห้างก็ต้องอยู่ในห้องแอร์หรือแม้แต่สาวๆที่รักการเดินทางนะคะ ต้องอยู่ในสนามบินเป็นประจำต้องบินตลอดอยู่ในเครื่องบินอากาศแห้งๆเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสามารถที่จะพกนะคะลาวิเล่ติดตัวไปได้เลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยเพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม หยดก็พอนะคะ ปกติแล้วพิมพ์ใช้ทาทับนะคะ เครื่องสำอางลงไปได้เลย ก็จะวอร์มก่อนนะคะ แบบนี้ จากนั้นเนี่ยกดลงบนผิวนะคะ แบบนี้ค่ะ จะให้ดูว่า ไม่ได้ทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูมันดูเยิ้มแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าการที่มีลาวิเล่เนี่ยปกป้องแล้วก็เคลือบผิวอยู่ภายนอกเนี่ยนะคะทำให้ผิวของคุณเนี่ยรู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้น เวลาโดนแอร์เย็น โดนไอเย็นนะคะ หรือแม้กระทั่งโดนลมแรงๆกระแทกตลอดเวลาเนี่ยนะคะ ก็จะไม่รู้สึกว่าแห้งตึงนะคะทำให้ผิวคุณเนี่ยสามารถเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับในวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าลาวิเล่เนี่ยเป็นเสมือนตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยกลับมาดูอ่อนกว่าวัยนะคะ มีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกครั้ง แล้วความมั่นใจนี้แหละค่ะที่จะทำให้คุณเนี่ยดูสวยโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ